นี่ มาพบกับน้องม่องคันเดิม เพิ่มเติมคือความอุบาท เดี๋ยว เขาให้มาทำงานครับฝนตกทำไม่ได้ต้องมาทำท่อรถแทน นี่ ท่อเดิมหายไปแล้ว โอเค นี่เพิ่งทำท่อใหม่มาครับไม่ใช่ท่อแต่งฮะจะเป็นท่อเวฟ110เอามาตัดย่อส่วน ทำแบบ ยังไงเดียประหลาดประหลาด ท่อประหลาด เดี๋ยวจะลองมาใส่แล้วลองเทสเสียงกันดู ไม่ได้ว่าท่อของเราดีนะครับเนี่ย <laughs> ทำเล่นๆว่างๆทำเล่นๆทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีโปรแกรมเปลี่ยนอีก แต่นี่ทำชั่วคราวก่อน ยึดง่ายมากเลยท่อนี้ชอบ3ตัวอยู่แล้ว โอเค คือเรามันไม่ใช่สายลั่นฮะเราเป็นสายแบบคนแก่ๆคือไม่ต้องเสียงดังอะ คนมันแก่แล้ว เอาพอได้ขับได้พอแล้ว แต่คนวัยรุ่นเขาชอบสายลั่นก็โอเค แล้วแต่ความชอบ เราชอบสายนี้ก็สมถะไป เดี๋ยวจะลองทำสายลั่นให้ดูอีกสักตัวหนึ่ง ทดสอบ รับรองสะเทือน เราทำได้ทุกวันท่อนี้นี่เปลี่ยนมา10 ครั้งได้แล้วมั้งตัดเปลี่ยนตัดต่อตัด <laughs> ทำจนพอใจเอง พอนี้มาโดนตัวนี้มันมาได้ท่อเวฟตัวนี้พอดีเลยชอบเลยก็เลย ชอบ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสเสียงเลย ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ท่อประหลาดอุบาทขั้นเทพ นะฟังเสียงสักนิดสิ นุ่มๆครับ ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ ตลกดีเนาะท่อนี้เนาะ เออช่างมันเลย โอเคแค่นี้ก็ ไปก่อนเดี๋ยว มีตัวใหม่มาเดี๋ยวจะพาให้ดู มีอะไรก็มาแชร์กันดูได้นะครับผมดูหมดอะของเพื่อนๆที่ว่าออกรถรุ่นนี้ทำอะไรมาผมดูหมดอะ ดูแล้วก็ไม่ได้ว่าใครสักคนอะชอบดู โอเคครับขอบคุณมากนะครับ